ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาวดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมารีวิวกล้องเล็งนะครับผม กล้องเล็งสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นแบรนด์ของ West Hunter นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมก็สินค้าค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนะครับผมโอเคนะครับ หนึ่งชุดจะประกอบอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับในส่วนของตัวกล้องเล็งเรามาชมกันครับ ในส่วนของตัวกล้องเล็งตัวนี้นะครับผม ปรับนอกนะครับ ปรับนอก set zero ได้นะครับผมปรับหลาข้างนะครับปรับหลาข้างปรับนอก set zero ได้ท่อขนาดสามสิบมิล เส้นเล็งเป็นแบบ FFP ขยายตามซูมนะครับผมกำลังการซูมนะครับ สี่ถึงสิบหก เท่าระยะการซูมก็ ห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับผมหน้าเลนส์ขนาด สี่สิบสี่ มิล นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะระบุนะครับผม ล็อตการผลิตนะครับผม โอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมน็อตตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับผมเพราะว่าเป็นในส่วนของตัวที่เขาใส่ไนโตรเจนเข้าไปนะครับด้านในนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยปรับหมุนซูมนะครับ ซึ่งจะง่ายขึ้นนะครับในการซูมนะครับผม โอเคนะครับเรามาดูเส้นเล็งครับผม สำหรับเส้นเล็งของตัวนี้นะครับผมจะเป็นเส้นเล็งแบบ FFP FFP คือแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นเส้นเล็งแบบขยายตามซูมนะครับ จะประมาณนี้นะครับเวลาซูมไปนะครับผม สังเกตดูเส้นเล็งนะครับเส้นเล็งก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเมื่อเราซูมนะครับผม สังเกตดูนะครับ เมื่อเรา ลดนะครับลดการซูมนะครับผม เส้นเล็งก็จะเล็กลงนะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเส้นเล็งชัดๆอีกทีนะครับผม ประมาณนี้นะครับเส้นเล็งอันนี้คือภาพจริงนะครับผม เลนใสนะครับแต่ว่าพื้นหลังไม่อ่า ไม่เป็นสีขาวนะครับซึ่งมองได้ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในตัวในส่วนของตัวกล้องนะครับผมตัวกล้องนะครับ ก็โลโก้มาค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม West Hunter นะครับ สำหรับฝาด้านบนนะครับในการปรับ set zero นะครับผม การปรับ set zero เดี๋ยวจะให้ชม การ set zero นะครับผมก็ไม่ได้ใช้ประแจนะครับผม มันจะใช้ ตัวนี้แผ่นตัวนี้นะครับแผ่นตัวนี้ก็ทำหน้าที่นะครับในการหมุนนะครับผมหมุนฝาออกนะครับเพื่อจะปรับ set zero นะครับซึ่งแถมให้ฟรีนะครับผม โอเคนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นท่อลดแสงนะครับแถมให้ฟรีหนึ่งตัวนะครับขาจับนะครับขาจับที่จะได้ไปนะครับจะเป็นขาจับของ West Hunter นะครับผม อ่ะสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะก็มีช่องมองลอดศูนย์เปิดนะครับผม รางสิบเอ็ดมิลนะครับผม ท่อสามสิบมิล นะครับประมาณนี้นะครับผม อ่ะโลโก้นะครับ โอเคนะครับ ก็แน่นอนนะครับผมขาตัวนี้ก็จะแพงขึ้นนะครับ แต่ว่าขายราคาเดิมนะครับเดี๋ยวก็จะบอกราคาพิเศษนะครับผม แล้วก็นะครับผม อ่าเป็นเป้าซ้อมนะครับผมเป้าซ้อมนะครับหนึ่งแผ่นนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะระบุนะครับสเปคนะครับผม ก็จะระบุนะครับเป็นเลนส์ของ เอช ดี นะครับผม กำลังการซูม สี่ถึงสิบหก เท่า หน้าเลนส์ขนาด สี่สิบสี่ มิลนะครับท่อ สาม มิล ท่อ สามสิบ มิลนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็จะระบุนะครับผมน้ำหนักนะครับความยาวนะครับตามภาพเลยนะครับผม อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นผ้าเช็ดเลนนะครับ ผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืนนะครับอ่า ตัวนี้นะครับ ก็เป็นของ West Hunter นะครับ หนึ่งผืนนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นเอกสารคู่มือการใช้งานนะครับ เปิดดูด้านในนะครับผม โอเค นะครับก็จะระบุนะครับ ของตัวกล้องตัวนี้นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเคนะครับ ของแถมนะครับผมก็ตาม ที่ท่านเห็นเลยนะครับผมตามภาพนะครับครบได้ทุกตัวนะครับผมของแถมนะครับผม ต่อไปนะครับเรามาพูดถึงราคานะครับผมอขออนุญาตย้ำรุ่นนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องเล็งนะครับผมของ West Hunter นะครับผม สี่สิบหก คูณ สี่สิบสี่ นะครับเส้นเล็งแบบ FFP ขยายตามซูม นะครับ ในส่วนของเลนส์นะครับเป็นเลนส์ เอช ดี นะครับสำหรับตัวนี้นะครับซึ่งใสแล้วก็มองนะครับมองได้ง่ายนะครับผมชัดนะครับผม ราคานะครับจะอยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมราคาเต็ม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านใดที่กดติดตามนะครับผมกดติดตามช่องวาวดับเพลิงนะครับท่านแคปหลักฐานนะครับเดี๋ยวผมมีส่วนลดพิเศษนะครับผมคุ้มแน่นอนสบายกระเป๋าแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับราคาเต็มนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีแต่เดี๋ยวก่อนท่านใดนะครับที่กดติดตามร้านวาวดับเพลิงนะครับแคปรูปมาแล้วก็ส่งรูปมาว่าท่านกดติดตามแล้วแล้วต้องการจะซื้อสินค้ารุ่นนี้ผมมีส่วนลดพิเศษให้นะครับผมโอเคนะครับสนใจสินค้าแอดมาที่ ไลน์นะครับผม ไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับราคาส่วนลดเท่าไหร่ไม่บอกนะครับผมแอดมาก่อนคุ้มแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็รีวิวเพียงนี้ครับก่อนครับสวัสดีครับ